คิดว่าฉันน่าจะเลือกไม่ผิดละคนห้า โลมให้นะคะได้ค่ะ เล่นกับคนดูเหรอคะ ไม่ได้ ซับหรือเติมใหม่ เลือกเลยค่ะเดี๋ยวซับนิสาเล่นตำแหน่งเติมเอง โอ้ยดาวแม่งจะขึ้น40แล้วมานั่งวนอยู่นี่แล้วคีนเลย
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบ่ง
จะตี 5เวลาเดิมเลยแต่ตามอีก4ดาวเดี๋ยวเจอรี่ไม่น่าจะได้ลงสนามแล้วแหละ ตามอีก4ดวงเหมือนเมื่อคืนเดะเลยเมื่อคืนตามอีก4ดวง จะจบที่10ดวงเป็น40แล้วพรุ่งนี้จบอีก40 50จบก่อนพุธนี้ซูพีมไอดีนี้ พี่คิดว่านะแต่ไม่รู้ เริ่มเล่นตั้งแต่วันพุธอะคอน0ดาวอะ อาทิตย์หนึ่งซู
ถึงตามคุณเลือกแล้ว
ตั้งไว้ว่า1อาทิตย์จะซูแต่ไม่รู้ไง เธอ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
อ๋อตี 4แล้วเหรอ ได้เวลา เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเดี๋ยวเขาจะคิดว่าเรายังไม่นอน3เกมนอนเลยเหรอ โส
ถึงตามคุณเลือกแล้ว ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
โอ้ย
หัวร้อน
ร้อนเลยล่ะเล่นเกม
To dance is to let your soul bloom.
ร้อนที่หัวอีกอะ เล่นที่นึงร้อนที่หัวอีกอะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
โดน 3-1 ทีมยังไม่เติมเลย
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก เหลืออีก10 วินาที ยินดีต้อนรับสู่ ROV
เข้าตรงนี้
แอดทีเน็กเซโคอาการเป็นยังไง
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เจจะกลับมาในไม่ช้า
A day without dance is a betrayal of the forest.
ไปเปลี่ยนชุดใช่ป่ะ
ต้อง
I was taught the rules.
มันจะเช้าแล้ว
Now I can break
ตามสโลแกน
อายน้ำละหรอฮะ
ใช่ ขึ้นชุดหนึ่งลงชุดหนึ่งตามสโลแกน
Right on the beat.
แล้วไปออกกำลังกายแล้วใกล้เวลาออกกำลังกายแล้ว
Hi. Right on the beat. Hey? A day without dance.
เป็นไง ไม่เจอเวอร์ชั่นรักบาสไปกะ
Don't go away.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
The unforeseen is what makes an adventure worthwhile.
555 อยากชวนเล่นกีฬาเลยครับ
<laughs> เล่นกีฬาอะไรหรอ มาเล่นบาสกับเราไหมล่ะ
Hi.
Dragon and Slayer have appeared.
Hi. กำลังไปหา Elvin. Don't go away.
โอ้หนูโดนว่ะ
กินกันนะ
An enemy has been defeated.
Two fantastic variations.
Dragon has been defeated.
Right?
โจมตี นางครอง
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
โอ้ย พอปะ
Double kill.
เอาวะเกินทีมกูเอาไหนๆก็ไหนๆละ รูดแม่ง
An ally has been defeated.
อีชีมาสวยจัด
ของเราถูกโจมตี
ไอ้มือโอ้ก็พากันข้างเกณเลยเตะในป้อมเลยโอ้เอาดินัก
สวยจัด
กลับไปกันบ้านก่อน
Forget about being a princess. I just want to be Erin.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เนี่ยแล้วแต่อารมณ์หนูอะ
หมายถึงนิสานะครับไม่ใช่ฉี
หนูแล้วแต่อารมณ์ วันไหนหนูอยากเซ็กซี่หนูก็เซ็กซี่วันไหนหนูอยากแบบธรรมดาไม่ปรุงแต่งหรือว่าไม่ธรรมดาวันไหนหนูอยากทำอะไรแล้วแต่
โจมตี
แอดมินก็จะรอลุ้นอยู่ว่าวันนี้มันจะมาชุดไหนวะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
แล้วแต่อารมณ์หนูเลย
Ta-da!
อารมณ์หนูพาไปเลย
An enemy has been defeated.
ฉันไม่รู้ฉันจะอยู่ภายในใจอยู่ในใจ ไอ้บึกเองนี่มันหัวใจไฟเตอร์เองพาฉันไปบวกกันในบ้านเลยนะ
Don't go away. May I?
มันไม่ได้สาดน้ำเนี่ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ระวังพุ่มไม้ด้วย
ดูดแล้วดูดแล้ว
ระวังพุ่มไม้ด้วย ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตีถอย
An enemy has been defeated.
ก็ขยัน warp เอาป้อมบนไม่ต้อง warp มานะคะป้อมบนเลยค่ะแทงบนเลย
ช่วยด้วย
ไม่ต้อง warp มาค่ะแทงบนเลยค่ะ
ศัตรูเลน Dark หายไปแล้ว
ล่างไหว
ระวังระวังพุ่มไม้ด้วย
พี่นิวหนูแล้วแต่อารมณ์เลยถามแอดมินหนูได้เลย บางทีหนูก็จะเป็นชุดว่ายน้ำบ้าง
จองตาหน้า
จองอะไรก็พิมพ์เลยค่ะจะเข้าเลนไหนก็พิมพ์เลยค่ะ
โจมตี รวมตัว
supporter เข้าใจไหมคะ sup จะเล่นเลนไหน sup พิมพ์เลยค่ะ
หมึกคางดำหรือเปล่า
Fantastic variation.
หมึกคางดำ
May I have this dance?
Shut down.
เอาดิ
An enemy has been defeated.
ขอยืนออฟครับ
ได้ค่ะ
Your team has destroyed a tower.
รวมตัว
Dance is a common language shared. Rainbow blooming.
40 ดาวยังครับ
ยังเลยค่ะ
You have been
ตายเลย
Perfect.
ยังวนอยู่30อยู่
Onslaught.
สวยมากครับสวยมากคิดว่า
รวมตัว
ผมตาย2ตัวแล้วเนี่ย
skill ultimate ยังไม่พร้อม
หา
รวมตัว
ใคร
skill ultimate ยังไม่พร้อม
Has been defeated.
Just wanna be Erin.
พรุ่งนี้ครบรอบวันเสียแม่หนูเนี่ยแม่หนูเสียวันที่12สิงหา
ดาวเยอะมันตึงไป 5,555
แม่หนูเสียวันที่12สิงหา วันนี้เดี๋ยวอะ ครบรอบวันตายแม่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เดี๋ยววันนี้จะไปทำบุญก่อนแล้วค่อยนอน ไปวัดไปอาทิ โกรธแม่
I have fantastic variation.
เสียใจด้วยครับ
โจมตี
แม่หนูเสียวันแม่พอดีเลย
Time for the ball. Uh-huh.
2 สิง หา
Right on the beat.
หนูเลยไม่ชอบวันที่12 สิงหาเลย
Don't go away.
แต่เมื่อคืนหนูทำบุญไปละ
Hi.
บริจาคเงินไป
โจมตี
My dancing partner.
Nice assist.
An enemy has been defeated.
Ah.
ผมเหลือแต่พ่อครับ
Time to head back to the forest.
Ultimate.
หนูไม่เหลือใครแล้วครับ
Bloodbath.
พ่อแม่พี่ชายน้อง ชาย
Your team has destroyed a tower.
ตุยหมดแล้วครับ ไปเผาถ่านหมดแล้ว
Unforeseen is what makes an adventure worthwhile.
ฝากดู แลป้อมด้วย
เออเหลือพี่สาวอ่ะหนูเหลือพี่สาวอ่ะ
ฝากดูแลป้อมด้วย
คนหนึ่งไปละพ่อหนูน้องชายหนู
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
พี่ชายหนูแม่หนูพากันไปเผาถ่านหมดแล้ว
Your team has destroyed a tower.
Ah,
ไม่เห็นมันเอ้ยมันอยู่นี่ว่ะ
พูดซะเป็นเรื่องตลกเลยนะ
Hey?
คนเราก็ต้องตายแล้วค่ะ
ถอย
Dragon and Slayer have evolved.
Let the
เขา
skill
ball.
บอกว่า
ultimate ถูกส่งออกไปแล้ว
ตอนอยู่ก็รักกันไว้ตายไปไม่ทำเฮ้ย
Dominating.
หนูร้านมาได้ตัวหนึ่ง
You have defeated an enemy.
Laurel Spirit. Right on the
Nice assist.
You have defeated an enemy.
เชี่ยวอะไรวะเนี่ย
Hi. May I have this gift?
Your team has destroyed a tower.
อ้าวอ้าวไอ้ดาคอน
Onslaught.
Dark Slayer has been defeated.
เกิดแก่เจ็บตาย เป็นเรื่องธรรมดาครับ
ใช่ คนที่อยู่ต้องทำ
ผมชอบผมพี่อะ
Don't go away.
ฮะชอบผมพี่อะชอบพี่หรือเปล่าเราอะชอบพี่แหละ
May I?
พี่สาวนิสาสวยเหมือนนิสาเปล่า คนอยู่ก็สู้ต่อไป
อืม
Don't go away.
ไอ้ยขอบคุณค่ะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ปกติหนูจะไปปฏิบัติธรรมนะแต่ปีนี้หนูไม่ได้ไปปกติหนูจะไปปฏิบัติธรรมแต่ปีนี้หนู
เหรียญหมดยังไม่ได้เลย 55555
น่าจะไป สิ้นปีหนูน่าจะไปวันเกิดหนูปกติหนูจะไปปฏิบัติธรรมให้แม่หนูอ่ะเอาประมาณ7 ถึง 5 วันอ่ะ หนูจะไปกรรมฐานไปวัดอะไรเงี้ย แต่ปีนี้หนูไม่ไป ปีนี้หนูกะว่าจะไปตอนปีใหม่ทีเดียวเลยค่ะ คุยกับพี่สาวไว้แล้ว แล้วหนูจะไม่ได้ stream ประมาณเกือบเดือนนะคะเราจะไม่เจอกันนะคะแล้วหนูก็หายไปอ่ะ
Legendary! Shut down! Ultimate!
May I have this dance?
ดูทีมหนูโคตรเดือด
Right on the beat.
แต่วันนี้หนูว่าหนูจะไปวัดอยู่เดี๋ยวจะ ไปที่อัฐิแม่อยู่หนูเก็บอัฐิแม่ไว้ที่วัดใกล้บ้านหนูเนี่ยแหละบ้านที่กรุงเทพหนูเนี่ยแหละ
Right on the beat.
อยู่ที่วัดเนี่ยขับมอไซค์ไปแป๊บเดียว ว่าจะไป ไอเปลี่ยนดอกไม้หน้าอัฐิอยู่ไปเปลี่ยนดอกไม้กับ ไปเปลี่ยนน้ำ
Hi. May I have this dance?
นิสามีพี่น้องทั้งหมดกี่คนครับ
มี4 คน ตาย3แล้ว
Right on the beat. Fini.
ตื่นแล้วเหรอครับ หนูมี3 คนค่ะ
Let the ball begin.
บ้านหนูเป็นป่วยเป็นซึมเศร้าอะน้องชายหนูฆ่าตัวตายอะ แต่หนูไม่ถึง ขั้นนั้นนะ หนูก็ยังจัดการตัวเองได้อยู่แหละ
May I have this dance?
Dark Slayer has been defeated.
May I have this dance?
กลับไปกันบ้านก่อน
There is always time for one more adventure. Don't go away. Hi.
skill ultimate ฉันขอ buff นะ
ตามมาพี่แพ้หรือชนะ
ขอบคุณ
ชนะ เอ้ยแพ้ดิจะเหลือเหรอ
โจมตี
อีแหลกมันยัดกำแพงไม่เป็นน่ะเมดเราอ่ะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ยัดกำแพงไม่เป็นน่ะมันเล่นรีแลกอ่ะ มันคุมไม่ค่อยดีด้วยแหละ
Your team has destroyed a tower.
ไม่รู้มันเมนอะไรเอามันให้มันจำเป็น เอาไปป่าก็ยับเอาไปเมดก็ยับกูไม่รู้เลยว่ามันไปเลนไหนเว้ย
พี่สาวนิสาสวยเหมือนนิสาเปล่า
ไม่สวย บ้านหนูหนูสวยสุดแล้ว
ถอย
พี่หนูได้ยีนเด่นจากแม่หนู
ถอย
<laughs> น้องชายหนูก็ได้ยีนเด่นจากแม่หนู
ระวัง
หนูเป็นยีนด้อย พ่อหนูหนูได้ดาหน้าตาเหมือนพ่อ สามคนพี่น้องเขาเหมือนแม่หมดอะ ไอ้หนูเหมือนพ่อ
Has destroyed a tower.
หนูหน้าตาดีที่สุดในบ้านแล้ว จริงๆอันนี้เรื่องจริง เอาจริงอันนี้เรื่องจริง
ถอย
An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเรา
ลอยแล้ว
Destroyed a tower.
มาใช่ยกฮะ
Onslaught.
ลอยแล้วไม่อันนี้พูดจริง
Shut down.
เดี๋ยวหนูไว้ลงรูปครอบครัวหนูให้ดู
Legendary.
หนูเคยลงไปแล้วนะ ไปดูไล่ดูคลิปหนูอะจะเห็นอยู่ครอบครัวหนูอะหนูเอาลงให้ดูอยู่ไล่ดูอะคลิปใน TikTok อะมีอยู่มีพี่สาวหนูอยู่ แต่น้องชายไม่ค่อยได้ถ่ายรูปด้วย มันอยู่ในที่ พี่ชายน้องชายพี่สาวเขาจะคล้ายๆกันหนูจะไม่ค่อยเหมือนหนูจะเหมือนพ่อสามคนนั้นเขาจะเหมือนแม่ แม่หนูเป็นยีนเด่นพ่อหนูเป็นยีนด้อยหนูก็เลยจะเหมือนพ่อ หนูได้พ่อมาแค่คนเดียว
ดูแต่สตรีมยังไม่เคยไปดูเลย
ลองไปไล่ดู ลองไปไล่ดู โอ้ต้อง
ผมกับน้องสาวห่างกัน6 ปีมันก็เลยไม่ค่อยสนิทกัน
ไล่ลึกๆหน่อยนะไล่ลึกๆหน่อยนะ ไล่ลึกๆหน่อย มัน
โจมตีป้อมศัตรูเลย
มีครอบครัวหนูช่วงก่อนที่หนูอยู่บ้านน่ะหนูอยู่บ้านเกือบปีหนูจะไลฟ์อยู่ใช้ชีวิตไม่ได้ไลฟ์เกมนะจะไลฟ์ชีวิตอยู่บ้าน
Is a betrayal of the forest.
บ้านหนูจะแกะหอมแกะกระเทียมรับจ้างทำนาอะไรเงี้ยหนูก็จะไลฟ์ไปวันหนึ่งไหมเอาเดี๋ยวหนูขอเล่นให้มันแบบ
Enemy double kill. Shut down.
Infinite Slayer has appeared.
ถอย
Prepare for the final battle.
เธอถอยก่อนได้ป่ะเดี๋ยวเราเสียดัก
An enemy has been defeated.
เธอ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พี่ได้รับเพื่อนได้ปะ พอแล้ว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 เดี๋ยวเสียดัก โอ้ยเชี่ยให้คิระชิบหายละ stack หมด stack หมด
ถอย
หนูเสียแข่งไปแล้วนะเดี๋ยวแป๊บนึงหนูโฟกัสเกมเกมหลุดแล้วเนี่ย จะแพ้เอา เกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ดีเกมตามเนี่ยโอ้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ใจเย็น
Your tower has been destroyed.
ตรงนี้ ใจเย็นนะใจเย็นนะ หนูขอ40 วิเดี๋ยวได้แข่งแป๊บนึงค่อยเล่น
ถอย
คุมล่างก่อนได้ปะ
กำลังรอเกิด
ดาร์กมันอยู่ล่างอ่ะมากับหูคนนึงเด็กกลัวโดนปิดอ่ะ
ถอย
ไฟเปิดไฟกลางวะเนี่ย30
ถอย
วิ 30 วิ
Always looking for a better place.
20 วิ9 29 วิ20 กว่าวิขอแข็งก่อนเดี๋ยวนะคอสมันล้วง หมึกพอดีแหละมี
skill ultimate ระวังพุ่มไม้ด้วย
พอดีแหละ วันเดอร์ระวังโดนปิดนะ
May I have this
หมึกเปิดอันติแล้ว
นั่นไง ชิบหายแล้ว
Don't go away.
An ally has been defeated.
มืดใจเย็นใจเย็นได้อยู่ได้อยู่คลิปเราสวยอยู่
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เดี๋ยวเขาเล่น
เดินอย่าเดินอย่าเดินอย่าเดินตรงนั้นนะระวังโดนดึงเป็นไรคลิปสวยอยู่30 วิ30 วิยื้อไปนิดนึง
The
รอเมดรอเมดรอเมด
ถอย
adventure worthwhile.
เอาฉันจะโดนปาดนะเฮ้ยออกมาก่อนออกก่อน
skill ultimate ยังไม่พร้อมถอย
30วิ 30วิยื้อเมดคีร่ามาปิดนะคอแล้ว
An enemy has been defeated.
สวย รอ ใจเย็นใจเย็นรอเมดเราจะขึ้นแล้วเมดเราจะขึ้นแล้ว
skill ultimate
มันรอดึงเธอยุ
ยังไม่พร้อม
โอ้ชิปหาย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. You have been defeated. An enemy has been defeated.
โอ้แม่ง
An enemy has been defeated.
โอ้โหแม่งหนูตายว่ะ
รวมตัว
Double kill.
อีเหี้ยโจ๊กแม่งมุ่งมานะมากเลย
ไหวครับไหว
Ace. Victory!
อืม หนูมีซับคนหนึ่ง ที่นี่นะ
I will
โหวันเดอร์เธอตึง